อ่าสบายดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้สิมาอาสาเนาะ อาสาหารงาใหม่นี่ ถือพระมานำพระเวียดเกว นี่ มันติดกับว่าเออ มันเกาะกับว่าอีสังเลยสายไฟ งาใหม่นี่นะมันเกาะกับสายไฟ ไปไปเบิ่งเลย ว่ามันเกาะลายส่ำใดนี่ นี่เบิ่งนี่ นี่ เบื้องนี้เนาะเขาต่อหาหอพักนี่นี่ จะดึงหาหอพักสายไฟ ฮันมันจะติด กับงาไม้สิไปตัดออก เราก็ย่านคือกันเด้ <laughs> เฮาบ่แม่นสร้างไฟเนาะแต่ว่ามันต้นไม้อยู่หน้าห้องบ่มีไฟตัด ก็ตัดเองอันนี้เบื้องนี้ก็ติดคือกันจักหน่อยเบื้องนี้ ก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะ <laughs> ไม่เมื่อยยากน้ำหมากมันหนัก ลากไปตัดไปก็ช่วงนี้ไฟดับเด้อ ขี้กาตัดคันบอนี่มันแปะสายไฟเด้ กองปะ กองปะอยู่นี่แหละ ว่างๆจึงลิ งามันออก ไปเห็ดฟืนก็ได้ ถ้ามันแห้งนี่ มันแห้งแล้วใบมันจะตกหล่นเอง หรือว่าสิจูดก็ได้บ่จูดก็ได้มันเปื่อยบ่ยากดอกใบอันนี้นี่ งามมันกระเปาะบางขนาดนะฮะ ขึ้นกระเสียวเสียว นี่บ่อึดต้นมันนี่ พูน เต็ม หอบนี้ มีแต่ต้นไม้อันนี้ ต้นไม้ให้มากบ่มีทางบริษัทเพิ่นปลูกเด้ บริษัทเวียดนามนี่แหละจากบริษัทช่าง แต่ดนแหละขอห้ามเขาอยู่นี่ มาอยู่ช่วงนี้ <laughs> มาอยู่กะ ปอนใดมัน พออนามัยก็เลยอนามัยเลยตัดออกหั่นนะ อยู่ผู้เดียวอยู่หอพัก นี่หอพัก พักอยู่นี่แหละ อ่าสำหรับเวียกมื้อนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะสิว่าร้อยบ่ทันร้อยดอกอนามัยบ่ทันได้แปลนปานใดถ้ามื้อหน้า มื้อนี้สิเมื่อยๆแน่แหละ แต่แค่แตนแหละ อ่าคลิปนี้ก็สิได้ปิดลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอบอกขอบใจเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนำเด้อ <laughs> อ่าขอบใจ